ตนาเบื้องต้นก็คือตัวกรรม เราจะปฏิบัติธรรมส่วนหนึ่งแค่ว่าพอได้อยู่ได้กินลูกผัวครอบครัว เจริญไปได้มันก็ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง ส่วน ตัวจิตลึกๆเราก็ต้องตั้งจิตเอาไว้เราอยากหลุดเราอยากพ้น เราจะออกจากกรงขังการเกิดการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งเมื่อเกิดขึ้นมาทุกข์กับหากินหาอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกผัวครอบครัว ก็ทุกข์ทุกข์เพราะลูกตายเสียเมียตายจาก ทุกข์เพราะ พลัดพรากที่ไรลำพันกันและกัน ทุกข์เพราะความเป็นโรคเป็นภัยทุกข์เพราะความไม่อยากทุกข์เพราะความอยาก ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เกิดสักอย่างเดียวความทุกข์เหล่านี้จะไม่มีที่วาง จะไม่มีที่วาง จะไม่มีที่เกิด ไม่มี ที่วางไว้เลยถ้าเอาเราไม่เกิด ที่มันทุกข์อย่างนี้เพราะเราเกิดเมื่อเราเกิดขึ้นมาความทุกข์ต้องเกิดมาเหมือนดินติดหัว หน่อไม้โผล่ขึ้นมาจากดินดินก็ติดหัวเห็ดโผล่ขึ้นมาจากดินดินก็ติดหัว การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษเราไม่ต้องไปโกรธใคร หลงรักหลงโกรธไปโทษใครโทษเจ้าของนี่อย่าเกิด